แล้วทุกคนดูแก๊ง เอฟ ซี แตกรังทางนั้น <laughs> นี่นี่นี่พี่ต้าจะบอกว่านี่เราสามารถเปลี่ยนตัวเป็นเป็ดได้ด้วย เป็นไง น่ารักไหม มันดูไอ้เต้ามากเลยโอ้โหทุกคนดูทุกคนดูดู เอฟ ซี แตกรัง เอฟ ซี แตกรัง เอฟ ซี แตกรังอุ้ยแต่มันอาจจะมีโอ้เป็ด คือตัวเป็ดอะทุกคนบังทำให้เราไม่เห็นแมปนะคะ จะบ้าตายรายวันดูน้องอิมอิมสิอ้ายตก ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร มีขึ้นก็ต้องมีลงค่ะ แล้วมีลงก็ต้องมีขึ้นนะคะ เห็นแต่หัวนะคะ ตัวนี่คือหายไปกับเป็ดแล้วโดนเป็ดกินแล้วนะคะอ้ายฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และวันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือ map หอคอยเป็ดนั่นเองค่ะ วันนี้พี่ริต้านะจะพาทุกคนนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี แตกรังทั้งหลายแหล่เนี่ย มาขึ้นหอคอยเป็ดไปด้วยกันนะคะ คือแมปนี้มีหลายหอคอยมากๆเลยนะ มีน้องแมวน้องหมาแพนด้าก็มีนะคะ กระต่ายก็มีนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเกิดใครอยากให้พี่ริต้าเนี่ยไปเล่นหอคอยไหนในแมปนี้เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ หอคอยที่พี่ริต้าจะพาขึ้นไปนะคะ คือหอคอยเป็ดนั่นเอง โอเคค่ะ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะ มาดูกันนะคะว่าหอคอยเนี้ยจะยากง่ายแค่ไหนนะ ไปกันเลย ตอนนี้ เอฟ ซี กำลังหัวร้อนนะคะ ไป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  นี่หอคอยเป็ด ใช่ค่ะ เป็ดถูกแล้ว หอคอยเป็ดค่ะทุกคน ดูความสวยงามของมันสิ นี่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 โอ้โห แล้วทุกคนดูแก๊ง เอฟ ซี แตกรังทางนั้น <laughs> นี่นี่นี่พี่ต้าจะบอกว่า นี่เราสามารถเปลี่ยนตัวเป็นเป็ดได้ด้วย เป็นไง น่ารักไหม มันดูไอ้เต้ามากเลย โอ้โห ทุกคนดู ทุกคนดู ดู เอฟ ซี แตกรัง เอฟ ซี แตกรัง เอฟ ซี แตกรัง อุ้ยแต่ตัวพี่ริต้าน่ารักมากเลยอะโอเค เราไปขึ้นกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้น้องๆขึ้นไปก่อน เชิญ แบบนี้เบียดกันไม่ได้นะคะ ดีมากเลย ถ้าเบียดกันได้พี่ริต้าคงตุยตั้งแต่แรกเลยนะเพราะโดน เอฟ ซี เบียดแน่นอนเลยนะ โอเค เอ้ย ทุกคนเป็ดของพี่ริต้ามันเป็นไอเต้ามากๆเลย มันเป็นน่ารักมากๆเลยอ่ะ เออโอเค พี่ริต้า เอ่อ ไม่เห็น เอฟ ซี แตกรังแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าน้องๆตกหรือว่าน้องๆ เอ่อ ไปกันก่อนแล้วก็ไม่รู้นะคะ ดูก่อนนะ นี่ไง จะมีแก๊ง เอฟ ซี รอพี่ริต้าอยู่ โอเค สุดยอด ไปกันเถอะ แล้วมันจะมีแบบตัวเป็ดไหมอะคะ ที่เรากระโดดเนี่ย พี่ริต้าอยากรู้มากเลย ไม่ใช่ว่าแบบแค่แมปเป็นสีเหลืองอย่างเดียวนะ มันอาจจะมีโอ้เป็ด คือตัวเป็ดอะทุกคนบังทำให้เราไม่เห็นแมปนะคะ จะบ้าตายรายวัน ดูน้องอิมอิมสิอ้ายตก ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร มีขึ้นก็ต้องมีลงค่ะ แล้วมีลงก็ต้องมีขึ้นนะคะ เราจะพูดเพื่ออะไร ไปค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเคียงบ่าเคียงไหลอยู่กับน้อง ลาล่า ใช่ไหม ใช่ ต้องใช่แล้วแหละค่ะ โอ้โห พี่ต้าแบบตัวแบบตะเล็กน่ารักมากเลย น่าเอ็นดูมากเลยนะคะ เห็นแต่หัวนะคะ ตัวนี่คือหายไปกับเป็ดแล้วโดนเป็ดกินแล้วนะคะ อ้ายตกอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราจะต่อเนื่องเราจะแบบไม่ตัดนะคะ ไม่ตัด ไม่ตัด <laughs> ปกติตัดเหรอ พูดอย่างนี้น้องๆเขาก็รู้หมดสิ จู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 นะคะ ไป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  ซอยจูซอยจู อุ้ย น้องคนนี้เขาไม่มีหัวเหรอ อ๋อ มีมีมี ต้าไม่เห็นนะคะ ตอนแรก และไอ้ตรงเนี้ยเมื่อไหร่เราจะขึ้นได้เนี่ย อึ๊บ อ่า ขึ้นได้แล้วค่ะ ไป โอ้แอบมีแหลกๆกระตุกนิดนึงนะทุกคน เนื่องด้วยประชากรหนาแน่นนะคะ และนี่คือไอด้าใช่ไหม ใช่แหละ น้องๆ เอฟ ซี ไม่ไปเอาเป็ดกันเหรอ ไม่มีใครแต่งตัวเป็นเป็ดเหมือนพี่ริต้าเลย โอ้ย ตรงนี้แหละใช่ไหมที่เราตกใช่ค่ะ ถามเองตอบเอง พอ เอฟ ซี ตอบไม่ได้ เดี๋ยวนะ โอ้โห แกง เอฟ ซี หนาแน่น เราจะไม่ใจดีกับคนบาง น้องโทมัสเริ่มหัวร้อนแล้วนะคะ เนื่องจากว่าแถวนี้นะคะ มีเอ่อ อาบังมาขายโรตีเยอะไปหน่อยนะคะ สายคนอินเดียเยอะนะแถวนี้ น้องโทมัสเลยหัวร้อนเลยเนี่ย นี่พี่ต้ายืนหนึ่ง เพราะถ้า เอฟ ซี รอพี่ลิต้า เอฟ ซี ไม่ยอมไป พี่ลิต้าก็ต้องแซงแล้วค่ะ ดูเร็วมาก ไปไปไป เอ่อ อ้า ตรงนี้มีเลือดด้วย อ้ายกูโจ เดี๋ยวเราโดน จับไปทำต้มเลือดเป็ด อ่ะ โอเค เย้ น้องสเกลอีกแล้วนะคะ ทุกแมปเลยนะคะ น้องสเกล มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น โอเค มันขึ้นแล้ว โอเค มันขึ้นแล้วค่ะทุกคน แล้วเมื่อไหร่จะถึง อุ๊ย น่ารัก ไปค่ะทุกคน ไปค่ะ แบบใกล้ถึงหรือยัง อ่า เราน่าจะมาครึ่งทางแล้วนะคะ หอคอยเป็ดที่ยังไม่เจอเป็ดสักตัวเลยนะคะ นอกจากตัวละครเราเนี่ย นอกนั้นก็ไม่มีเป็ดอีกเลยนะคะ <laughs> งงใจ ไป อันนี้ต้องพึ่ง เอฟ ซี แล้ว ไปเลย ไปเลย ไปที่ เอ้า ไม่มีใครไปเหรอ ใคร ใครจะเป็นคนยอมตกเป็นคนแรก อ้าฮ่านี่นะคะ น้องโทมัสไปให้แล้วนะ สุดยอดมาก นี่ น้องโทมัสนี่เขามากับดวงจริงๆนะคะ อ๋อ ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้ คือขึ้นได้หมดเลย อ่าฮ่าตลกเลยนะคะ เย่ อึ๊บ อืม ฮึบ เออ ไม่ขึ้น อ้า ตก ดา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 ดี มาถึงตรงนี้ค่ะทุกคนซึ่งแบบพี่ริต้าแบบไปไม่ได้อะ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ตก เฮ้ยทุกคนทุกคนพี่ริต้าไปได้แล้วเย่ โอ้โห หลังจากผ่านไปประมาณแปดสิบปีนะคะตอนนี้เรามาถึงสีส้มแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าใกล้ถึงหรือยังนะคะแต่ไม่อยากตกแล้วนะ มันก็ไม่มีใครอยากตกหรอกเนาะโอ้ยเสียวตกแท้ โอ้ยบล็อกเล็กมากบล็อกเล็กมากแม่เจ้าโว้ยทุกคนไปยังไงให้ไม่ตกอ่ะไปกันก่อนเลยปะ โอ้โอเคค่ะ ไปได้แล้ว <laughs> ไปกันก่อนเลยไปก่อนเลยน้ำมันไปก่อน โอเคดีมาก ตอนนี้พี่ต้าก็ขึ้นมาได้แล้วนะคะทุกคนคือแบบว่าหลังจากประมาณห้าสิบปีผ่านไปพี่ริต้าเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าพี่ริต้าจะเตี้ยก็จะก็ตามนะคะทุกคนแต่ว่าพี่ริต้ามีความอดทนสูง อ่าฮ่าฮ่าและ เอฟ ซี โอ้ตกเลยและ เอฟ ซี ก็มีความอดทนในพี่ริต้าสูงเหมือนกันนะคะ โอ้ยน้อย เสียวตกพี่ริต้าไม่อยากตกแล้วทุกคนมันเป็นสัมผัสที่ทรมานมากเราต้องกะระยะดีๆนะฮะ นี่โอเค ไม่น่าจะตกแล้วแหละไม่น่าจะมีอะไรยากแล้วนะคะคิดว่านะ ใช่ไหม ใช่ไหมต้องใช่แล้วแหละ เฮ้ เออคลิปนี้พี่ริต้าจะไม่ได้พูดเยอะมากนะคะทุกคนเพราะว่าพี่ริต้าแบบกำลังเกร็งนะคะกำลังเกร็งเรียกว่ากำลังเกร็งเออโอเค เออตัวเราขึ้นไม่ได้อะอะไรกันครับเนี่ยขึ้นไม่ได้อะ เกือบตกเนาะ หรือว่าเพราะพี่ริต้าเป็นเป็ดเหรอนี่ไงขึ้นได้แล้ว ใกล้ถึงยังโอ้ยอันนี้คือน่าจะเหลืออีกแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเราไปเราไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะไม่ตกแล้วถูกต้องนะคะ ถูกต้องไหมถูกต้องถูกต้องเราจะไม่ตกแล้วนะคะ ถ้าตกอีกก็ร้องไห้เลยนะทุกคน ตกอีกก็คือจบคลิปเลย เพราะไปต่อไม่ได้ได้แค่นี้จริงๆค่ะทุกคนอุ้ยเราจะไม่ตายใช่ไหมเราจะไม่ตกแต่เราจะตายแทน เฮ้ยน้องเขาทะลุผ่านได้เลยข้างในมีอะไร ดูก่อนนะข้างในมีอะไรเผื่อมีหลุมขึ้นมาทำไงเรามองทะลุไปไม่ได้อ๋อ อ๋ออันนี้คือต้องกระโดด กระโดดไปเออ โอ้ยยากแท้อย่างถึง อึ๊บ น้ำตาไหลลิน ไปได้ไงอ่ะทุกคนคือมัน อ้ายไปไม่ได้ <laughs> จะไปยังไงให้ไม่ตกอ่ะ เออเออ เออ ขึ้นมาได้แล้ว ทำได้ไงวะเนี่ย ริต้าโคตรโหดเลยทุกคน ริต้าแบบ เซอร์ไพรส์แมนมากเลยอะ อ่ะ ใครจะเป็นหนูทดลองไปคะ ใครจะเป็น <laughs> ตัวเสี่ยงไปตาย มันจะถึงข้างบนแล้วทุกคน ใครก็ได้ไปให้หน่อย นี่โทมัสสุดโหดค่ะทุกคน ปังค่ะปัง เราจะไม่ตายก่อนใช่ไหม โอ้ยทุกคน ไม่ได้ บ้าไปแล้ว จะไปได้ยังไง ทุกคนพี่ริต้าจะตายหรือจะตายอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ถามจริง ทุกคนพี่ริต้าไปไม่ได้หรอก บ้าเหรอจะไปได้ยังไงอ่ะ เออ ไปยังไงอ่ะ โอเคค่ะ เราจะตามน้องเขาไปนะคะ เนี่ย มันไปไม่ได้อ่ะ ก็ทุกคนคะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะหอคอยเป็ดคือพี่ริต้าไม่สามารถขึ้นไปได้จริงๆทุกคนคือแบบว่าคือเล่นในคอมแบบเนี้ยคือมันเล่นยากมากนะคะจากที่ เอฟ ซี บอกนะพี่ริต้าเลยไม่สามารถขึ้นไปได้นะคะพี่ริต้าพยายามสุดความสามารถแล้วค่ะทุกคน พยายามจริงๆนะทุกคนคือแบบตอนนี้นิ้วพี่ริต้าล็อกแล้วนะคะ ก็ยังไงก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าหน่อยนะ แล้วก็ใครที่อยากให้พี่ริต้าไปเล่นแมปอื่นๆหรือแมปไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook พี่ริต้าหน่อยนะคะ ริต้าคิทแคทนะ แล้วก็ ไอ จี พี่ริต้านะคะ ริต้า underscore คิทแคทนั่นเอง เพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะ ว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงเล่นแมปไหนนะคะ จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แง่